ก็สวัสดีนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะครับ มื้อนี้ดาราเอกก็จะ มาทำอาหารนะครับสู่พี่น้องทุกท่านกินนะครับมื้อนี้ก็คือปลาหมึกนะครับ หมึกกล้วยนะครับมื้อคืนไปตกได้อยู่3ตัวหมึกกระดองตัวหนึงนะครับ3ตัวก็หมึกกระดองตัวหนึงนี่สร้างอยู่ก็ได้อยู่ประมาณ จัก3ขีดนี่แหละ <laughs> นะครับ หมึกสดๆนะครับผมเนาะที่เฮาตกมาเมื่อคืนนะครับผมก็จะผัดผักแล้วนะครับผม เนาะก่อนอื่นเราก็ล้างปลาหมึกมาเรียบร้อยทำความสะอาดเรียบร้อยเราก็มาหั่นนะครับหั่นตามไส้เนาะชิ้นตามที่เราต้องการนะครับ ก็หั่น ตาม เราต้องการนะว่าจะเอาชิ้นเล็กชิ้น ขนาดไหนนะครับตัวนี้นะครับ สำหรับดาราเอกก็อยู่พัทยานะครับผม ใกล้ๆทะเลนะครับผมเราก็สามารถหาอาหาร หรือว่าหมึกได้ง่ายนะครับแต่ว่าได้น้อยได้หลายก็แล้วแต่มื้อ นะครับดินฟ้าฝนอากาศตัวนี้เรา บ่สามารถสิ กะได้นะครับนี่นะครับ สำหรับผมก็สิผัดนะครับใส่ไข่นะครับหมึกผัดไข่ใส่ผักนะครับผมเนาะครับก็ประมาณนี้เราก็ตีไข่ ก็คือไข่เจียวนะครับพ่อแม่พี่น้องนะปรุงน้ำปลาผงชูรสนะครับ แล้วก็ใส่ซอสนิดนึงนะครับแล้วน้ำตาลนิดนึงนะครับ ตามว่าเราสิเอาน้อยเอาหลายนะครับผมหลังจากที่เราปรุงไข่เรียบร้อยนะครับเราก็ตีไข่ให้มันแตกนะครับคือยังไข่เจียวนั่นแหละครับพี่น้องเนาะ ง่ายๆบ่มีหยังซับซ้อนนะครับผมสำหรับผมก็กินง่ายๆ นะครับในการผัดผัก ปลาหมึกใส่ไข่นะครับผมเนาะ หลังจากเราเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับกระเทียมนะครับอย่าลืมนะครับเราก็กระเทียมนะครับ ใส่น้อยใส่หลายก็ตาม ที่เราต้องการนะครับเพื่อ <coughs> กลิ่นหอมนะครับในการทำกับข้าวนะครับผมเนาะ หลังจากนั้นนะครับ
นึ่งข้าวไปนำเฮ็ดกับข้าวไปนำ
เราก็ตั้งกระทะนะครับอันนี้ก็นึ่งข้าวไปพร้อมกันนะครับผมเนาะผู้ช่วยไม่มีทำเองก็ได้ไม่เป็นไรนะครับนึ่งข้าวเหนียวนะครับผัดผัก <laughs> กินกับข้าวเหนียวพี่น้องแซ่บคือเก่านะครับผมเนาะ เหยาะ น้ำมันพืชนิดนึงนะครับผมเนาะ ก็ กระทะ ร้อนแล้วเราก็เอากระเทียมลงไปนะครับเจียว ให้มันหอมนิดนึงนะครับอย่าให้มันไหม้นะครับมันไหม้แล้วกินจะขมนะครับ เนาะ เราทำกับข้าวไปพร้อมแล้วก็นึ่งข้าวไปพร้อมนะครับผมแก๊สเอานะก็ประมาณนี้นะครับ
เฮ็ดกับข้าว
<coughs> ผู้ช่วยไม่มีก็กุ๊กเองเฮ้ยเนาะพ่อแม่พี่น้องกุ๊กเองเลย
นึ่งข้าวไปนำ
นะครับ ง่ายๆไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับผมนะสำหรับ
เฮ็ดกับข้าวไปนำหารายได้
ดาราเอกนะครับผมนะ หลังจากเราเจียวกระเทียมเรียบร้อยนะครับเราไข่กับหมึกคะกันคนคลุกเคล้าแล้วก็เอาลงไป ทอดก่อนนะครับผมครับทอดคือทอดไข่เฮานี่แหละแต่ว่าเราต้องเบิ่งอุณหภูมิไฟนะครับเราก็ ทยอย คลุกเคล้าให้มันแตกออกจากกันนะครับ ว่าง่ายซะคือคั่วไข่นั่นแหละครับนะ เฮาก็เบิ่งไฟอย่าให้มันแฮงหลายนะครับ คันแฮงหลายไข่มันสิไหม้ก่อนนะครับ เฮาก็คลุกๆๆ บ่ต้องผัดโดนนะครับ คันผัดโดนเดี๋ยวหมึกมันจะสุก แล้วมันสิบ่แซ่บนะครับ มันจะหดนะครับ เฮาก็เบิ่ง กะว่าให้ไข่กับหมึกมันสะดุ้งนะครับ ผัดนิดนึงแล้วนะก็นะครับ ก็มาใส่ข้าวนะครับ เพราะว่าข้าวมันจะค่อนข้างจะนึ่งโดนแล้วนะครับ มันก็สุกแล้วก็กับข้าวนี่ลีลาครับผม <laughs> สะบัดนิดนึงนะครับ ก็กับข้าวแล้วก็ปิดไว้อีกนิดนึงนะครับ หลังจากนั้นเราก็ไปนะครับ เบิ่งผัดปลาหมึกเฮาต่อนะครับผม <coughs> หลังจากได้ที่แล้วเราก็นะครับ ผักเอาใส่นำกันเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องนะ เพราะมันได้ที่แล้ว ผักก็ใส่นำกันเลยนะครับ ง่ายนิดเดียวนะครับ แล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน อย่าให้ไข่มันสุกคักนะครับ ให้มันอมผัก เวลาเราผัดนะครับ มันจะรสชาติมันจะได้กลมกล่อมไปนำกันนะครับ ตัวนี้นะครับ ง่ายๆนะครับผม อันนี้คือผัดปลาหมึกใส่ไข่ใส่ผักนะครับ ถ้าผู้ใดบ่มักผักก็บ่ต้องใส่นะครับ ผัดแต่ไข่กับปลาหมึกก็ได้นะครับ เอาก็เหยาะน้ำนิดนึงนะครับ สำหรับใครชอบน้ำหลายๆก็ใส่นะครับ หลังจากนั้นเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ตัวนี้ถ้าว่าสุกแล้วเราก็เพิ่มเร่งแก๊สนิดนึงนะครับ เพื่อให้กระทะมันแบบไฟแฮงแล้วมันสะดุ้งนะครับ ตัวนี้เราผัดไปสักระยะหนึ่งบ่ต้องนานนะครับผมเนาะ ก็ว่าเพราะว่าหมึกสุกแล้วผักความร้อนมันก็ทิดนิดเดียวมันก็สุกแล้วนะครับ แล้วเราก็ใส่ผง <coughs> ปรุงแต่งนิดนึงนะครับผมเนาะ ครับ แล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายก็เค็มนะครับ อันนี้นะครับเนาะ เพราะว่าเราก็ปรุงมาแล้วตั้งแต่พร้อมไข่พุ้นล่ะครับ แล้วเราก็คลุกคลุกคลุกนิดเดียวเนาะ เฮ็ดคนเดียวเนาะ กินคนเดียว <laughs> แซ่บบ่แซ่บก็ <laughs> ใส่หลายๆไปก่อน <laughs> เนาะพี่น้อง เฮ็ดยามมื้อเช้านี่กินฮอดยามมื้อแลงพุ้นเด้พี่น้อง แบบกับข้าวแบบมันง่ายๆเนาะ นี่ครับ พอเฮาเบิ่งแล้วอาการมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ ลืมใส่มะเขือเทศพี่น้อง <laughs> พี่มานั่งกินพี่ค่อยคิดออกว่า เอ้า ลืมใส่หยังวะ ลืมใส่มะเขือเทศนะ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังครับพี่น้อง เดี๋ยวโอกาสหน้าใหม่นะครับ นี่หน้าตาก็จะมีแกงเห็ด ผัดหน่อ ผัดหมึก แล้วก็ปลาทูนะครับ อาหารเช้าแล้วก็ประมาณนี้นะครับผมเนาะ สำหรับของดาราเอกนะครับ มันก็กินง่ายๆนะครับพี่น้อง ครับ เฮาก็บ่ได้ยากอิหยังมากมายนะ มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันครับ แซ่บๆ อาหารอีสานบ้านเฮาครับ